สวัสดีครับคอนเทนต์ในตอนที่3เนี่ยจะเป็นตอนที่เราจะเริ่มลงมือเขียนจริงแล้ว แล้วผมจะทำให้ดูนะครับว่าจากการหยิบสินค้า 1 ตัวเนี่ยเราจะมาเขียนเป็นคอนเทนต์ได้ยังไงนะครับคอนเทนต์ที่เขียนเนี่ยสามารถใช้เป็นสคริปต์ก็ได้ในการรีวิวแบบวิดีโอนะครับหรือว่าจะเป็นคอนเทนต์ประเภทงานเขียนที่เอาไปลงบนเว็บไซต์ได้ คือคุณสามารถรับจ้างเขียนคอนเทนต์ได้เลยนะครับตอนนี้ถ้าดูจบคุณฝึกเนี่ยคุณหาเงินได้แน่ๆอันนี้ผมรับประกันนะครับโดยสินค้าที่ผมเลือกมาคือกล้อง Polaroid Now นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มดูสเปครวมแล้วก็มาเขียนกัน ผมขอย้ายไปนั่งทำหน้าคอมนะครับ เพราะว่าผมจะลงมือทำของจริงให้ดู แล้วคุณจะเห็นทุกกระบวนการที่ผมทำว่าคอนเทนต์หนึ่งตัวมันใช้เวลาแป๊บเดียวครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ create มันขึ้นมาได้เลยครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้เราจะเริ่มต้นทำการเขียนคอนเทนต์กันจริง ๆ แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมขอย้ำอีกรอบ Product ที่ผมหยิบมาคือกล้อง Polaroid Now ตัวนี้นะครับเป็นกล้อง Polaroid นะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนคอนเทนต์นะครับ ทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไร เริ่มต้นให้เราเปิดเว็บไซต์นะครับ ที่เป็นของผู้ผลิตของกล้องตัวนั้นนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ชิ้นนั้น ทำไมต้องเปิดเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ ก่อนที่เราจะหาชื่อหัวข้อเนี่ยให้เราดูสเปคโดยรวมทั้งหมดก่อนนะครับ เพราะว่าชื่อหัวข้อเนี่ยมันจะมาจาก เขาเรียกว่าอะไรดี การตั้งชื่อหัวข้อเนี่ยมันสามารถ ให้หัวข้อนั้นๆเนี่ยนอกจากสร้างความน่าสนใจแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะขยายรายละเอียด ของเนื้อหาในตัวคอนเทนต์ได้นะครับอ่ะผมเข้ามาที่เว็บนี้ก่อน เป็นเว็บของ Polaroid ในต่างประเทศนะครับ เป็นเว็บ Official เขานี่แหละ ผมเรียกกล้องตัวนี้ว่า Polaroid Now นะครับ แต่ว่า มันมีชื่อเต็มว่า Polaroid Now i-Type Instant Camera อันนี้คือ คนอาจจะผมอาจจะยังไม่รู้จักว่าชื่อเต็มมันคืออะไรนะครับ แต่ผมเรียกมันแค่ Polaroid Now แต่จริงๆ อันนี้คือชื่อเต็มเขานะครับ เรารู้ชื่อแล้ว ต่อมาคือเราเห็นรูปอื่นๆที่ เราจะเอาไปใช้ได้ในตัวคอนเทนต์นะครับมีรูปแล้ว มีรูปแล้วนะ ยังไงต่อนะครับ ทีนี้ในเว็บของผู้ผลิตนะครับ คือหน้าที่เขาคือการขายสินค้าถูกไหม จุดเด่นของหน้าเว็บของผู้ผลิตเนี่ยเขามีทีม marketing ที่คอยทำคอนเทนต์ ที่ให้เขาเรียกว่าอะไรเวลาที่เขาจะขายสินค้าเนี่ยเขาจะต้องนำสินค้าเนี่ยไปเสนอขายในประเทศต่างๆ ถูกไหม ไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เพราะงั้นเขาต้องมีพวกสเปค หรือว่าข้อมูลรองรับกลุ่มเป้าหมายของเขาไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับแต่มันอาจจะเป็นภาษาอังกฤษแหละ อย่างเช่นสเปคเด่น ก็จะอยู่ในนี้ อันนี้คือเราไม่ต้องคิดแหละนะครับ มันจะมีสเปคเด่นอยู่ในนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น description ก็คืออาจจะเป็นคำอธิบายคร่าวๆของกล้องตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เป็นข้อมูล Official เนี่ยเราเอามาใช้เป็นคอนเทนต์ได้ เป็นข้อมูลในคอนเทนต์ได้นะครับ ลงมาอีกนะครับ เขาก็จะบอก ที่มาหรือลักษณะของกล้องตัวนี้หรือว่าฟิล์มตัวนี้คืออะไรนะครับ นะเป็นกล้อง point and shoot นะครับเนี่ย is that simple with the Polaroid Now นะครับเขาก็จะอธิบายตึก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 ตรงนี้ใช้เป็นข้อมูลในคอนเทนต์ได้นะครับ มีอะไรอีก เขาบอกว่ากล้องตัวนี้ใช้ฟิล์มอะไรเวลาที่เราเขียนในคอนเทนต์เราก็จะรู้ว่า กล้องตัวนี้ใช้ฟิล์มอะไรนะครับ มีฟิล์มแบบไหนบ้างเห็นไหมเนี่ยเขาจะมีให้ดูเลย อันนี้เราได้ข้อมูลแล้ว มีลักษณะท่าทางในการใช้ให้ดูด้วย เรารู้แล้วว่าขนาดมันถือในมือแล้วมันสวยนะครับ แบบอย่างเงี้ยท่านี้นะครับ เราก็พอจะจินตนาการได้แล้วว่า คนใช้เขาจะมีลักษณะยังไงนะครับ ต่อมาเราเห็นข้อมูลของสเปคที่ลงลึกลงไปอย่างเช่นเขามี2เลนส์เนี่ยถ้าเกิดว่าผมหยิบแค่กล้องมาแล้วผมไม่ได้อ่านข้อมูลพวกนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันมี2เลนส์ถูกไหมนะครับเนี่ยเราก็อธิบายด้วยว่ามันเป็นยังไงนะครับ มีการ close up ระยะเลนส์ให้ดูใกล้ๆด้วย อันนี้คือเราเอารูปมาใช้ได้นะครับมีเรื่องของโหมด double exposure นะครับ เป็นการถ่ายภาพซ้อน อันนี้เราก็เขียนได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมด self timer ก็คือนับเวลาถอยหลังแล้วถ่ายรูปให้เรานะครับ เวลาที่เราถ่ายรูปกับเพื่อนอะไรเงี้ย เราสามารถที่จะตั้งกล้องแล้วก็วิ่งไปถ่ายกับเพื่อนได้นะครับ มีแฟลชนะครับแบตเตอรี่ชาร์จในตัว ใช้ฟิล์ม i-type เหมือนเมื่อกี้ แล้วก็จะมี technical specification ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ สเปคในเชิงเทคนิคก็จะแบบเป็น dimension ขนาดของมันนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่นะครับแบตเตอรี่ชนิดไหนลิเธียมไอออนแบตนะครับ ความจุเท่าไหร่นะครับมีเป็นแบตแบบ recharge ผ่านสายอะไรเขาบอกหมดนะครับ แล้วก็ตัว body เป็นโพลีคาร์บอเนตเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็เลนส์เป็นแบบไหนนะครับ auto focus system 2 fix focus zone นะครับ ก็คือเป็นเลนส์ fix 2ตัวระยะโฟกัส close up เลนส์1คือระยะเท่าไหร่นะครับ เลนส์2ระยะเท่าไหร่นะครับ ข้อมูลพวกนี้เอาไปใช้ทำคอนเทนต์ได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีสีอื่นๆให้เลือก อันนี้พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราจะรู้แล้วว่าก่อนตั้งชื่อหัวข้อเนี่ย ลักษณะของคอนเทนต์ข้างในเนี่ย มันจะออกไปในทิศทางไหนแล้วนะครับนะสำหรับคนที่ฟังมาถึงตอนนี้ ถ้าเกิดตรงไหนไม่ทัน คอมเมนต์ถามได้นะ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ เรื่องนี้อาจจะแบบมันเป็นเรื่องวิเคราะห์ส่วนหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องการตลาดส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นเรื่องของการเขียนส่วนหนึ่งนะครับ มันอาจจะต้องใช้ความพยายามเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ ในการเขียน ทีนี้ผมรู้แล้ว ชื่อกล้องตัวนี้เป็น Polaroid Now Instant Camera นะครับ เป็นชื่อนี้ใช่ไหม แต่ว่าผมคิดว่าถ้าอยู่บน Google นะครับ เวลาเรา search เนี่ยบรรทัดมันมีตัวหนังสือจำกัดใช่ไหม เพราะว่าผมจะเขียนคอนเทนต์ไง ผมคิดว่าชื่อนี้อาจจะยาวไปนะ ผมจะเอาแค่ Polaroid Now ก็คิดว่าน่าจะสื่อสารได้นะครับ ส่วนชื่อว่า iType Instant Camera เนี่ย เดี๋ยวผมไปขยายความในคอนเทนต์เอานะครับ ผมตัดตรงนี้ออกก่อน เราได้ละหัวข้อ Polaroid Now แน่ๆ แล้วยังไงต่อนะครับ ผมจะ preview มันคือแบบเหมือนกับรีวิวให้ดูแต่ยังไม่ต้องลึกมากนะครับ ใช้คำว่า preview แล้วกัน คนก็จะรู้แล้วว่าหัวข้อคอนเทนต์นี้คือการ preview กล้องตัวนี้นะครับ แต่ว่าในการทำงานของผมเนี่ย หัวข้อเนี่ยมันสามารถที่จะบอกรายละเอียดข้างในได้ด้วยว่ามันคืออะไรใช่ไหม ผมจะให้เทียบดูนะ ถ้าผมมีคำว่า Polaroid Now เป็น กล้อง Polaroid นะครับ อารมณ์วินเทจ ถ่ายภาพสวย ถ้ามันเป็นหัวข้อแบบนี้นะครับ เป็นหัวข้อแบบนี้นะ มันก็จะรู้สึกว่าตัวคอนเทนต์เนี้ย มันคืออะไร เป็นการ preview กล้อง Polaroid แต่ มีการเขียนภาษาไทยไปด้วยว่ากล้อง Polaroid อารมณ์วินเทจ คือคนที่อาจจะไม่รู้จักคำว่า Polaroid Now เนี่ย ก็สามารถที่จะแบบ อ่านในส่วนนี้แล้วเข้าใจว่าข้างในคอนเทนต์นี้คืออะไรนะครับ คำว่าอารมณ์วินเทจเนี่ย มันทำให้คนดูเนี่ยเห็นหัวข้อแล้วยังพอจินตนาการได้ว่า character ของกล้องตัวเนี้ย มันต้องเป็นดีไซน์ไปในทางไหน พอบอกว่าวินเทจเนี่ยมันคงไม่ใช่กล้องแบบ DSLR เท่ๆขนาดนั้น มันต้องเป็นกล้องทรงย้อนยุคถูกไหมนะครับ ส่วนคำว่าถ่ายภาพสวยเนี่ย มันควรจะมีอยู่ในคอนเทนต์กล้องอยู่แล้ว เพราะถ้าถ่ายภาพไม่สวยคนคงไม่อยากจะกดเข้ามาดูใช่ไหมครับ ผมใช้ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นหัวข้อที่พอจะตอบโจทย์ได้แล้วนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะ ถ้า ทำคอนเทนต์มากกว่า1หัวข้อนะครับ ใน product เดียวนะครับ เป็นการ พูดถึงกล้องตัวนี้ในมุมของคนที่เคยอ่านแล้วนะครับ อาจจะย้ำเขาเรียกว่าอะไรนะ การทำ remarketing ครับ คือการปล่อยคอนเทนต์อีกตัวหนึ่งออกไปในกลุ่มเป้าหมายเดิมที่เคยอ่าน preview ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ผมอาจจะตั้งชื่อว่า 7 ฟีเจอร์เด่น กล้องPolaroid Now ที่ช่วยให้คุณ ถ่ายภาพ สวยและสนุกมากขึ้น อย่างนี้ได้ไหม เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่ พอฟังแล้ว เฮ้ยมันดีอ่ะคือ7ฟีเจอร์เด่นในกล้องตัวนี้ที่ช่วยให้เราถ่ายภาพสวยและสนุกมากขึ้นเนี่ยนะคือก็น่าสนใจนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการกล้องหนึ่งตัวที่ช่วยให้เราเนี่ยถ่ายภาพสวยขึ้นแล้วก็สนุกมากขึ้นก็น่าจะ ลองเข้าไปดูหน่อยนะครับหัวข้อก็จะทำหน้าที่ประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นการตั้งชื่อหัวข้อเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่า หัวข้อมันเหมือนหน้าปกอะ่ะคือถ้าหนังสือ หน้าปกสวยก็มีโอกาสที่จะถูกเปิดอ่านเยอะกว่านะครับ หัวข้อที่ดีน่าสนใจก็ช่วยให้คนดูเนี่ย มีโอกาสที่จะแบบกดเข้าไปอ่านเยอะกว่าเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ สำคัญนะครับต้องใส่ใจกับมันนะครับทีนี้ในการทำงานจริงผมจะในการสอนคอนเทนต์จริงๆมาเนี่ย ผมจะขอเลือกใช้หัวข้อนี้นะครับหัวข้อ preview นะครับเพราะว่าผมจะสอนให้ทุกคนเขียน preview หรือ review ได้นะครับต่อมาเรามาถึงเรื่องของเนื้อหานะครับเนื้อหาเนี่ยมันจะมีอยู่2ส่วนหลักๆนะครับให้เราดูในสไลด์นี้เลยนะครับผมทำสไลด์ไม่สวยนะขอโทษด้วยนะครับพอดีรีบทำคอนเทนต์โอเค มันจะมีอยู่ 2 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกจะเป็นฟีเจอร์เด่นนะครับ ที่ผมให้ดูรูปเมื่อกี้ในหน้าเมื่อกี้นะครับ มันจะมีเรื่องของฟีเจอร์เด่นที่เราต้องให้ความสนใจนะครับ เพราะว่าเวลาที่คนอ่านคอนเทนต์เนี่ยเข้ามาเนี่ย คือในหัวของคนดูอ่ะเขายังไม่รู้จักกล้องตัวนี้นะครับ เพราะงั้นจะให้เขามาอ่านอะไรยาวๆอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่ได้อยากจะอ่านขนาดนั้นใช่ไหมครับ เพราะงั้นเรื่องของฟีเจอร์เด่นเนี่ย มันจะช่วยตีวงข้อมูลของความคิดคนให้มันอยู่ในกรอบที่แบบค่อนข้างได้ข้อมูลกระชับแล้วเร็วนะครับ มันจะต้องมีฟีเจอร์เด่นนะครับ อย่างที่ 2 คือจะเป็นส่วนของเนื้อหาหลักนะครับ นะครับ ผมขอย้ำเรื่องนี้นิดนึงนะครับ ฟีเจอร์เด่นก็คือความสามารถเด่นที่น่าสนใจนะครับ ส่วนนี้ทำหน้าที่คอยปรับความคิดของคนดูนะครับ เราจะได้รู้ว่า คนดูเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเรากำลังพูดถึงประเด็นไหนบ้างนะครับ 2 คือส่วนของเนื้อหาหลักก็จะเป็นตัวก้อนเนื้อหาชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ คราวนี้ฟีเจอร์เด่นเนี่ยพอเราไปดูปุ๊บเนี่ย ให้เราลองคิดก่อน นะครับ ฟีเจอร์เด่นที่เราจะหยิบมาพูดมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ สมมติว่าเราแบบเป็นคนที่ no idea หรือว่าไม่มี skill ในการเขียนคอนเทนต์เลยนะครับ ผมแนะนำเลือกตามที่เขา แนะนำมานะครับ เพราะว่าข้อมูลส่วนนี้ก่อนเขาจะขึ้นเว็บไซต์เนี่ย มันผ่านทั้งการประชุมจากทีมงาน แล้วก็พวกทีมการตลาดอะไรเยอะแยะแล้วนะครับ เพราะงั้นข้อมูลตรงนี้เชื่อถือได้นะครับ ผมก็จะเลือกมาสัก 3 หัวข้อแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของระบบ dual lens นะครับ อย่างที่ 1 <coughs> ผมขอก๊อปมาก่อนแล้วกันนะครับ ขอ ทับตรงนี้เลยนะครับทำเพิ่มตรงนี้เลยนะ โอเค เป็นเรื่องของ dual lens ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ใครดูตรงไหนตามไม่ทัน เดี๋ยวคอมเมนต์ถามได้นะ เพราะว่าพอผมทำงานจริงๆอ่ะเราสอนไปด้วยอ่ะบางที มันเรียบเรียงคำไม่ทันอ่ะ มันก็เลยแบบติดนิสัยแบบว่า ทำเร็วแล้วก็อาจจะพูดเร็วไปด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า สงสัยตรงไหนเดี๋ยวคอมเมนต์ถามกันได้นะครับ อย่างที่ 2 น่าจะเป็นเรื่องของฟิล์ม i-type นะครับ ฟิล์ม i-type นะครับ เพราะว่ามันเป็นกล้องฟิล์มอ่ะเราต้องพูดถึงมันด้วยนะครับ อะไรอีก แบตเตอรี่ไหมแบตเตอรี่เนาะน่าสนใจ นะครับ แต่ว่าเอาตรงนี้ก่อนดีกว่า Flash System นะครับเอาแบตเตอรี่ดีกว่า ประมาณนี้ ผมอาจจะหยิบมาสัก3ประเด็นนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่าง แต่เวลาผมทำคอนเทนต์จริงอะสเปคเด่นเนี่ยผมเขียนเยอะอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ที่คนดูณตอนนี้อาจจะสามารถที่จะแบบพอ get ได้ว่าผมจะเล่าเรื่องอะไรนะครับ อย่างเช่น มันจะมี Dual Lens นะครับ แล้วก็ฟิล์ม i-type แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ใช้งานง่ายใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราแบบก๊อปมาวางในคอนเทนต์อย่างเงี้ยอย่าทำนะครับ เพราะว่าคนดูเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าไม่ใช่ศัพท์เฉพาะไม่ควรใช้ภาษาอังกฤษทับศัพท์นะครับ เราควรจะ เขียนให้เป็นภาษาไทยที่มันเข้าใจง่ายนะ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายที่อ่านคอนเทนต์เราคือภาษาไทยถูกไหมครับ มันควรจะกระชับแล้วก็เข้าใจง่าย โอเคนะครับ ผมจะเขียนให้ดูแล้วกัน เรื่องของระบบเลนส์นะครับ ระบบ เลนส์แบบ Dual Lens นะครับ อะไรดี ทำให้ถ่ายภาพระยะใกล้นะครับ และ ช่วงไกลที่สะดวกมากขึ้นครับ ดีไหม มาพร้อมกับระบบ Auto Focus นะครับ ที่แม่นยำ ใช้งานง่ายนะ เอาอะไรดี ไม่ต้องถ่ายภาพ เดี๋ยวนะ ผมจะระบุกลุ่มใหม่ คนทั่วไป ก็สามารถ ที่จะถ่ายภาพได้สวยแบบง่ายๆ ผมเอาเรื่องของ Dual Lens เนี่ยมาพูดขยายความนะครับว่า ระบบ Dual Lens เนี่ยทำให้การถ่ายภาพระยะใกล้และช่วงไกลเนี่ยสะดวกมากขึ้น แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Auto Focus ที่แม่นยำใช้งานง่าย คนทั่วไปก็สามารถที่จะถ่ายภาพสวยได้ง่ายๆนะครับ ตรงนี้ผมพูดถึง Dual Lens ด้วย แล้วก็ขยายความด้วยว่ามันทำให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ง่ายนะครับ แล้วก็เขาสามารถถ่ายภาพได้สวย โดยที่เขาไม่ต้องเป็นช่างภาพมืออาชีพ นี่คือหัวข้อที่ พอจะขยายความได้นะครับ ตรงนี้คนเริ่มต้นอาจจะขยายความยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าพยายามลองคิดดูว่า ถ้าเราเป็นผู้ใช้จริงๆ เราคงไม่อยากใช้กล้องที่มันใช้ยากนะครับ เรื่องนึง มีอะไรอีก อันที่2น่าจะเป็นใช้ฟิล์ม iType นะครับ กล้อง Polaroid Now นะครับ Polaroid Now ใช้ฟิล์มนะครับ แล้วผมเอาก๊อปอันนี้มา iType นะครับ ให้สีสันที่สวยนะครับ เนื้อฟิล์ม มีหลากหลายแบบให้เลือก ตามสไตล์ที่ชอบ เพราะว่าอะไรข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจริงนะ มันมีฟิล์มหลายแบบให้เลือกนะครับ เนี่ย แล้วก็ คนที่ซื้อกล้องสามารถเลือกซื้อได้ตามสไตล์ที่ชอบ ใช่ไหมครับ หรือว่าแบตเตอรี่ในตัวนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัว สามารถชาร์จได้ความจุเมื่อกี้เท่าไหร่นะครับ เรากลับไปดูซิ รู้สึกว่า750นะครับ750 มิลลิแอม ใช้งานได้นาน สามารถพกพา ไปใช้ในการท่องเที่ยวได้ เห็นไหมสเปคเด่นนะครับ สเปคเด่นมันก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมใส่หัวข้อฟีเจอร์เด่นให้ดูก่อน เวลาทำงานคอนเทนต์นะครับ ไม่ต้องทำในโปรแกรมสไลด์แบบนี้นะ อันนี้คือผมสอนในวิดีโอนะครับ เพราะงั้นมันก็เลยต้องทำในนี้นะครับ จุดเด่นที่น่าสนใจ เดี๋ยวนะครับขอโทษ โอเคประมาณนี้ เห็นไหมเวลาเราเข้ามาในเว็บเราจะมักจะเห็นคอนเทนต์ประเภทนี้นะครับเราอาจจะจำลองความยาวของตัวเนื้อหาให้มัน เหมาะกับหน้าเว็บนะครับหน้าเว็บเราอาจจะไม่ได้ยาวพรืดแบบนี้นะครับอาจจะจำลองแบบนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวนะนิดนึง จะได้ประมาณนี้ นะครับ เห็นไหม มันก็จะพอบอกได้ว่ากล้องตัวนี้ทำหน้าที่อะไรถูกไหมครับ อันนี้คือการทำงานจริงๆ พอคนดูเนี่ยเขาเห็นจุดเด่นที่น่าสนใจเนี่ยถ้ามันมีเยอะพอนะเขาพอจะเดาได้แล้วว่าเนื้อหาข้างในคอนเทนต์ของเราเนี่ยกำลังจะพูดถึงเรื่องอะไร เนี่ยอันนี้คือการเขียนคอนเทนต์และที่ผมสอนเนี่ยใช้ได้กับทุกคอนเทนต์ที่มีอยู่ในโลกนะครับยกเว้นไม่ใช่ยกเว้น ยกตัวอย่างนะครับ กล้อง ก็มีสเปคเด่นที่น่าสนใจ ไมโครโฟน เอาอะไรอีกรถยนต์ มันทุกอย่างที่มีในโลกใบนี้มันต้องมีจุดเด่นที่น่าสนใจนะครับ ตรงนี้ที่ผมสอนไปเนี่ยคุณใช้ได้กับทุกๆงานที่มีในโลกใบนี้ที่เป็นคอนเทนต์แบบนี้นะครับใช้ได้แน่นอนนะครับไม่เสียเวลาในการเรียนนะครับ แนะนำว่าให้ฝึกนะครับ ถ้าเราฝึกได้จนชำนาญเนี่ยพอเราเปิดมาปุ๊บเราหา Key Feature เนี่ยเราสามารถที่จะแตก detail content เป็นแบบ ละเอียดได้เยอะมากแล้วเราจะสามารถขยายความได้เยอะด้วยโอเคเนาะน่าจะเข้าใจในเรื่องของการใส่จุดเด่นที่น่าสนใจต่อไปเราจะไปดูเรื่องของตัวเนื้อหาครับว่าเราจะเขียนมันยังไงดีครับ ทีนี้เรามาถึงเรื่องของตัวเนื้อหาหลักนะครับให้เราดูในสไลด์นะครับ เนื้อหาหลักเนี่ย มันจะพูดถึง เป็นการขยายเรื่องราวแบบจริงๆจังๆของตัว Product ตัวนั้นแล้วนะครับ ซึ่งวิธีคิดของผมในการทำงานให้มันง่ายเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะครับ แบบที่1คือการเอาเรื่องของ จุดเด่นที่น่าสนใจเนี่ย มาสร้างเป็นหัวข้อหนึ่ง เราสามารถทำอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับก็คือระบบเลนส์เป็นยังไงนะครับแล้วก็ขยายความมันนะครับ หรือว่าอย่างที่2คือ เราสามารถที่จะ สร้างความน่าสนใจจาก เรื่องราวที่เราเห็นนะครับหรือว่าเรารู้จากกล้องตัวนี้ยังไงเราสามารถที่จะบอกได้ว่ามันเป็นยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ด้วยที่ผมเนี่ยรู้จักกล้องโพลารอยด์ประมาณหนึ่งนะครับยังไม่เยอะมากแต่ประมาณหนึ่งแหละที่พอจะบอกได้ว่า มันน่าสนใจยังไงนะครับแล้วก็เอามาปรับกับการใช้คำให้มันดูสวยหรูขึ้นนิดนึงนะครับผมก็เขียนหัวข้อหลักข้างในว่า ประสบการณ์เก็บความทรงจำและภาพถ่ายที่คลาสสิกสัมผัสได้เฉพาะกล้องโพลารอยด์เท่านั้น คือพูดถึงกล้องตัวนี้ ถ้าคุณได้กล้องตัวนี้ไปอ่ะจุดเด่นของมันคือประสบการณ์ที่คุณได้จากการถ่ายรูปอ่ะ แล้วความคลาสสิกอ่ะมันมาจากกล้องตัวนี้เท่านั้นคือมันเป็นกล้องที่มาจากยุคนั้นจริงๆนะครับแต่ว่าเอามาสร้างใหม่ในปัจจุบัน ถ้าคุณอยากได้ความวินเทจเนี่ย ต้องกล้องตัวนี้ อันนี้คือหัวข้อย่อยที่อยู่ข้างในเนื้อหานะครับทีนี้ผมก็ขยายความหัวข้อตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าการออกแบบของ Polaroid Now เนี่ยได้ถ่ายทอดความสวยงามสัมผัสการใช้งานและความเป็นเอกลักษณ์ของ Polaroid อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็ปราณีต คือพอฟังแล้วแบบ มันดูหรูอะนะครับ แล้วก็ครั้งแรกที่เห็นเนี่ยเราก็จะรู้สึกแล้วก็มีคำพูดในหัวขึ้นมาทันทีว่านี่แหละคือกล้องโพลารอยด์ โพลารอยด์หน้าตามันจะเป็นหน้าตาแบบอย่างนี้นะครับ คือถ้าคุณเห็นสัมผัสมันเนี่ยคุณจะรู้ว่าอันเนี้ยคือกล้องโพลารอยด์ไม่ว่าจะเป็นกล้องแบรนด์ไหนพยายามทำทรงแบบไหนก็ตาม แต่ถ่ายรูปแล้วมีฟิล์มออกมา คนจะชอบเรียกว่ากล้องโพลารอยด์ นะครับ จริงๆโพลารอยด์เป็นกล้องแบบนี้นะครับ นี่แหละ นี่คือความเป็นโพลารอยด์นะครับ ผมก็ถ่ายทอดมันในมุมนี้ออกมานะครับ หรือเราจะพูดในเรื่องของการออกแบบของเขานะครับ คือผมจับกล้องตัวนี้ นะครับ หรือว่าดูในรูปของ หน้าเว็บก็ได้ กล้องเนี่ยมันจะมีทรงโค้งมน มันไม่ใช่เหลี่ยมแบบเป๊ะๆอะไรอย่างนั้นนะครับ มันจะมีความโค้งมนนะครับ สวยงาม ดูปราณีตดูนุ่มนวล ตรงนี้ผมก็สามารถหยิบมาเล่าได้ ผมก็เขียนนะครับว่า ความโค้งมน ตามขอบของการออกแบบเนี่ยให้ความรู้สึกที่ดูสบายนุ่มนวลสวยงาม และรูปลักษณ์ของตัวกล้องเนี่ยใส่ ผมใช้คำว่าจริตนะครับ ใส่จริตของความเป็นวินเทจในทุกจุดนะครับ คือ character เขามีความเป็นวินเทจนะครับ รวมถึงสีสันที่เป็นเอกลักษณ์ของโพลารอยด์ก็ถ่ายทอดออกมาอย่างประณีตนะครับ มันจะมี character ตรงเนี้ยนะครับ ยิ่งรู้จัก product นั้นมากเท่าไหร่ เรายิ่งสามารถที่จะเล่าเรื่องราวใน product นั้นได้มาก ยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือสำคัญมาก นั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมจุดเริ่มต้นในการเขียนคอนเทนต์ผมถึงให้คุณหยิบ ของที่คุณชอบมากที่สุดมา เพราะว่าคุณรู้เหตุผลว่าทำไมต้องเป็นกล้องตัวนี้ หรือว่าเป็นของชิ้นนั้นๆนะครับ ทีนี้ เราก็แค่ขยายเรื่องราวออกไปเป็น ส่วนๆให้มันแบบ เยอะๆนะครับ เพื่อที่คนจะได้รู้จักกล้องตัวนี้เยอะสุด และเขาจะได้รู้ว่าข้อมูลที่เขารับรู้เป็นข้อมูลที่เขาต้องเอาไปตัดสินใจว่าทำไมต้องซื้อสินค้าตัวนี้นะครับ อันนี้คือหน้าที่ของคนทำคอนเทนต์นะ นะครับ อย่างนี้แหละคือเนื้อหาข้างในนะครับ อันนี้แหละคือเนื้อหาข้างใน ซึ่งข้อมูลตรงนี้ผมทำงานจริงออกมาแล้วนะผมทำงานจริงออกมาแล้ว แล้วก็เอามาสอนนะครับ พอเราได้เนื้อหาแล้วนะครับ เราก็เขียนออกมาให้เป็นเรื่องราวแบบเต็มๆ ผมให้ดูตรงนี้แล้วกัน อันนี้คือ ข้อมูลจริงที่ผมทำออกมาแล้วนะครับ เป็นชิ้นงานจริงนะครับ เนี่ยคือกล้องโพลารอยด์ตัวนี้คอนเทนต์พรีวิวโพลารอยด์ now กล้องโพลารอยด์อลูมิเทตถ่ายภาพสวยนะครับ มีคำอธิบายนะครับ เกริ่นนำแล้วก็จุดเด่นที่น่าสนใจ นะครับ แล้วก็มีรูป เห็นไหมหัวข้อตรงนี้นะครับ พอคนดูเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า กล้องมันมีเรื่องราวยังไง Dual Lens ผมเอามาเขียนแล้วก็ ใส่คำบรรยายลงไปว่ากล้องตัวนี้ มีระบบ Dual Lens นะทำงานยังไง โฟกัสอัตโนมัติใช้งานง่าย ถ่ายภาพสวยนะครับ มีการอธิบายว่า เลนส์ของ โพลารอยด์เป็นยังไงนะครับ ระบบโฟกัสแม่นยำไหมนะครับ ระบบฟิล์มเป็นยังไง เห็นไหมครับ แล้วก็มีภาพตัวอย่างฟิล์มให้ดูนะครับ คนดูเขาสามารถที่จะจินตนาการกับคอนเทนต์แล้วก็ดูเนื้อหาเราได้ว่า มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ พอเขาอ่านเนื้อหามาทั้งเรื่องแบตเตอรี่เรื่องแฟลชนะครับเรื่องการจัดจำหน่ายในไทยนะครับคือถ้าเกิดว่าคนดูเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีกระตังอยู่แล้วมีตังมีสตังที่จะซื้อ มีแผนว่าอยากจะซื้อแล้วหน้าที่ต่อมาคือเราต้องบอกว่าถ้าเกิดลูกค้าในไทยอยากจะซื้อเนี่ยต้องซื้อที่ไหนนะครับ อันนี้คือจุดที่จะพาเขาอ่านคอนเทนต์แล้วก็ไปจนถึงจุดจำหน่ายนะครับ มีสีให้เลือกกี่แบบสมมติเขาตัดสินใจจะซื้อแล้วมีสีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีรูปให้ดู นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ซึ่ง ตรงนี้แหละเป็นคอนเทนต์ที่ แทบจะจบแล้วนะครับ คอนเทนต์มันมีไม่กี่ส่วนนะครับผมจะทบทวนให้อีกรอบนะครับ มีอุปกรณ์ที่เรารู้จักมันดีนะครับหนึ่งนะหยิบมาตั้งชื่อหัวข้อนะครับ ดูจุดเด่นที่น่าสนใจนะครับ ทำการบ้านเรื่องของข้อมูลว่า ข้อมูลมันต้องตรงตามนี้เป๊ะๆนะครับมาจากเว็บผู้ผลิตนะครับเวลามีคนถามมาว่าเอาข้อมูลมาจากไหนก็บอกได้ว่ามาจากผู้ผลิตนะครับ มีอะไรอีกมีภาพตัวอย่างที่เราได้มานะครับสุดท้ายก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับมันควรจะมีสรุปด้วยว่ากล้องตัวนี้ดียังไงนะครับในคอนเทนต์ที่ผมลงรายละเอียดลึกมากๆเนี่ยผมจะมีข้อสรุปว่ากล้องตัวนี้เหมาะกับใคร แล้วก็ น่าเอาไปใช้ยังไงบ้างนะครับคนดูเขาจะรู้สึกว่า คอนเทนต์มันจบแล้วมันมีน้ำหนักแล้วให้ข้อสรุปมาแบบนี้แหละนะครับเขาจะได้ตัดสินใจซื้อให้แบบ ให้มันจบไปเลยนะครับหรือว่าถ้าคนที่ไม่ได้ซื้อเขาก็จะได้รู้ว่าอันนี้ไม่เหมาะกับเขายังไงนะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่ง หลังจากคุณดูถึงตอนที่3แล้วนะครับ ให้กลับไปทบทวนตั้งแต่บทที่1บทที่2บทที่3ณตอนนี้นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับเราก็ เริ่มต้นที่จะวางแผนเขียนคอนเทนต์ตัวแรกของตัวเองนะครับ ผมแนะนำว่า วันแรกเนี่ยถ้าคุณอ่านหนังสือเยอะนะครับหรือว่า ทบทวนในการเขียนเยอะวันแรกคุณอาจจะเขียนได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า บางคนอาจจะแบบ ยังจับทางไม่ได้นะครับแนะนำว่าลอง ฝึกซ้อมเยอะๆนะครับคือผมก็มีเพื่อนที่ช่วยงานคอนเทนต์อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ training เขาเหมือนกันแล้วก็พยายามให้เขาฝึกเยอะๆเหมือนกัน คุณก็จะแบบมีความชำนาญเยอะขึ้นนะครับแล้วก็งานตรงนี้มีราคานะครับ ก่อนที่ จะเริ่มต้นในการ ไปสู่บทต่อไปนะครับมันจะมีบทที่เชิงลึกลงไปอีกนะครับ ผมขอให้กำลังใจกับคนที่จะทำงานคอนเทนต์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ งานเขียนบทความเนี่ยในหน้าเว็บ fastwork.co เนี่ย คุณจะเห็นว่ามันมีราคาหลายเหรียญมากนะครับ หลายเหรียญมากนะ เนี่ย เริ่มต้นมันมีตั้งแต่350 บาท นะครับ400 บาท390บางคอนเทนต์คอนเทนต์ละ 5,000 บางคอนเทนต์500ก็มีนะครับ เนี่ย คือเราสามารถที่จะ สร้างอาชีพได้จากงานตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้วยที่ผมพยายามทำเนื้อหาตรงนี้ออกมาเนี่ย คุณจะสังเกตว่าผมค่อนข้างจริงจังมาก เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นแนวทางเดียวที่ skill ตรงนี้ที่ผมมีจะช่วยให้คุณมีรายได้ได้ แล้วคุณไปรับงานได้เลยนะครับ อย่างน้อยช่วงนี้ในช่วงปี 2 ปีนี้ผมคิดว่าเศรษฐกิจอาจจะยังไม่ได้กลับมาง่ายๆ การจะไปลงทุนอะไรใหม่ในช่วงนี้มันเสี่ยงมากนะครับ ทักษะตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะพอช่วยเหลือคนที่อยู่ในตอนนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมพร้อมที่จะตอบแล้วก็ให้ไอเดียได้ทั้งหมดเลยนะครับ คือคุณมาถามผมได้หมดนะครับ ทั้งในเพจบน YouTube หรือว่า ที่ไหนก็ตามนะครับ สงสัยเรื่องคอนเทนต์ถามได้เลย เพราะว่าผมทำงานด้านนี้อยู่ แล้วก็คอนเทนต์ที่ผมเขียนทุกวันนี้มันก็เยอะมากนะครับ แล้วก็มีการทำรีวิวตลอด ด้านการทำคอนเทนต์ผมค่อนข้างจะชำนาญที่สุดแล้ว ถามผมได้นะครับ แล้วก็ผมมีประสบการณ์ตรงมีตัวอย่างให้ดูทั้งหมด อยากได้ข้อมูลตรงไหน อยากจะหางานในส่วนไหน ถามได้เลย ผมมีให้ฟรีทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผมจะดีใจมากถ้าเกิดคุณสามารถที่จะ มีคอนเทนต์เขียน แล้วก็สามารถที่จะหาเงินได้ อันนั้นคือผมสำเร็จแล้วนะครับ ขอแค่1คนก็ยังดีนะครับ สำหรับวันนี้คอนเทนต์ตอนนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็แนะนำว่าฝึกซ้อมบ่อยๆ ติดตรงไหนเรามาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอฝากคอนเทนต์ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ